เอริค เทน ฮาก นายใหญ่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ออกอาการ มั่นอกมั่นใจ ว่าทัพ ปีศาจแดง ยังคงสามารถดึงแข้งดัง มาร่วมทีมได้ ถึงแม้จะได้ไปแค่ยูโรปาลีกก็ตาม ดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด จะต้องตั้งหน้า ตั้งตามองไปยังการรักษาตำแหน่งในลีกยุโรปอย่างยูโรปาลีก หลังจากที่พวกเขาพลาดโอกาสในการคว้าตั๋ว ไปแชมเปี้ยนลีก ฤดูกาลหน้าแล้ว การพบกับคริสตัลพาเลซในวันจันทร์นี้จึงเป็นเกมสำคัญที่ทีมต้องพยายามเก็บชัยชนะเพื่อยืนยันการจบอันดับที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้ยูไนเต็ดยังมีโอกาสในการชูถ้วย เอฟ เอ คัพ หากสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศได้ ซึ่งจะเป็นการปลอบใจแฟนๆ ได้บ้างจากผลงานที่น่าผิดหวังในลีก กุนซือยูไนเต็ดยังเชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีแรงดึงดูดสำหรับนักเตะระดับสูง แม้ว่าฤดูกาลหน้าจะไม่ได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกก็ตาม การรักษามาตรฐานการเล่นและพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่องจะเป็นกุญแจสำคัญในการดึงดูดและรักษานักเตะคุณภาพในอนาคต